สุขมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา จลัดล่าพระราชินีจักรีสมัย พระเมตตาเปี่ยมทั่วล่าประชาไทย แผ่ปกไกรให้ร่มเย็นเป็นสุขใจ ขออัญเชิญเทพเทวาเหล่าอารักษ์ ปกพิทักษ์ธำรงมงคลสมัย พระเกียรติก้องเกษมล้นปราดพ้นภัย ถวายชัยยิ่งบุญญาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายปกรณ์ นิลประพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา